Toyota Corolla Cross 2026 รุ่นใหม่นี้ยังคงคอนเซปต์ใช้งานครบประหยัดดูแลง่ายและขับสบาย แต่ได้รับการปรับดีไซน์และสมรรถนะให้ดูพรีเมียมและทันสมัยกว่ารุ่นก่อนอย่างชัดเจน เส้นสายภายนอกของตัวรถได้รับการออกแบบให้มีความเฉียบคมมากขึ้น กระจังหน้าขนาดใหญ่รูปทรงใหม่พร้อมลวดลาย 3 มิติเพื่อช่วยสร้างเอกลักษณ์ของรถให้ดูโดดเด่นขึ้น ไฟหน้าเลดทรงเพรียวพร้อมไฟส่องสว่างตอนกลางวันแบบ Daytime Running Light ที่ช่วยให้รถดูมีความล้ำสมัยและมีมิติที่คมเข้มขึ้น บริเวณกันชนหน้าถูกปรับให้มีครีบรับลมแนวนอนมากขึ้น เพื่อช่วยในเรื่องอากาศพลศาสตร์ลดแรงต้านลม และเพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมัน ส่งผลให้ Corolla Cross ใหม่มีความลงตัวทั้งด้านความสวยงาม และฟังก์ชันการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน ด้านข้างตัวรถเน้นความสูงโปร่งและให้ทัศนวิสัยที่ดีขึ้น เสาหลังคาถูกปรับปรุงให้มีความบางเพื่อให้มุมมองขณะขับมีความกว้างและเปิดโล่ง เวลาเลี้ยวหรือเปลี่ยนเลนในเมืองจะง่ายขึ้น ล้ออัลลอยมีดีไซน์ใหม่ที่รับกับแนวตัวรถทำให้ภาพรวมดูมีความสปอร์ตขึ้น โดยมีขนาดตั้งแต่ 17-19 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยของรถหลอดยางที่ใช้ได้รับการพัฒนาร่วมกับผู้ผลิตให้มีความนุ่ม ลดแรงสะเทือนและเกาะถนนดีขึ้นเมื่อเดินทางไกลหรือขับบนถนนเปียก ความสูงใต้ท้องรถถูกปรับให้เหมาะกับรถ crossover ใช้งานจริงในเมืองที่ต้องขึ้นลงเนิน ลอดทางเท้าหรือวิ่งผ่านพื้นขรุขระเล็กๆทำให้ผู้ใช้ไม่ต้องกังวลต่อรอยใต้กันชนหรือพื้นช่วงล่าง ห้องโดยสารภายในของ Corolla Cross 2026 มีการออกแบบให้มีความหรูหรามากขึ้นด้วยการใช้วัสดุที่มีความนุ่มมือและผิวสัมผัสที่ใกล้เคียงรถระดับสูงขึ้น พื้นที่โดยรวมภายในรถยังคงโปร่งและนั่งสบายเหมือนเดิม โดยเฉพาะผู้โดยสารด้านหลังที่มีทั้งพื้นที่วางขาและพื้นที่ศีรษะที่ดีขึ้น การติดตั้งหลังคากระจกพาโนรามิกรุ่นใหม่ทำให้ห้องโดยสารดูสว่างและกว้างยิ่งขึ้น ระบบเบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าและออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ช่วยรองรับแผ่นหลังและสะโพกได้ดีทำให้การขับเดินทางไกลหลายชั่วโมงไม่ทำให้เกิดอาการล้าได้ง่ายเหมือนรถ crossover ทั่วไป ด้านเทคโนโลยีภายในมาพร้อมจอ Infotainment ขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมีระบบสั่งงานด้วยเสียงที่ฉลาดขึ้นสามารถตอบสนองคำสั่งหลายระดับได้รวดเร็วขึ้น และยังเชื่อมต่อกับระบบสมาร์ทโฟนเพื่อดูข้อมูลรถแบบเรียลไทม์ไม่ว่าจะเป็นอัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน สถานะการบำรุงรักษาหรือระบบช่วยเตือนต่างๆ นอกจากนี้ Corolla Cross 2026 ยังรองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ Over the Air ซึ่งทำให้ฟังก์ชันใหม่ๆ สามารถเพิ่มได้โดยไม่ต้องเข้าศูนย์บริการ เพิ่มความสะดวกสบายในการดูแลรักษารถ ขุมพลังของ Corolla Cross 2026 นั้นมีตัวเลือกสำคัญคือระบบ Hybrid Generation ใหม่ที่มีการเพิ่มประสิทธิภาพให้กำลังตอบสนองที่ดีกว่าเดิม โดยมอเตอร์ไฟฟ้าช่วยเสริมแรงบิดในช่วงออกตัวและช่วงเร่งแซง ทำให้การขับขี่ในเมืองรู้สึกเป็นธรรมชาติและลื่นไหล แถมยังประหยัดน้ำมันมากขึ้นและปล่อยไอเสียน้อยลง เกียร์อัตโนมัติแบบ eCVT ปรับจูนใหม่เพื่อลดเสียงรบกวนและเพิ่มการตอบสนอง ทำให้การขับนุ่มขึ้นแต่ยังคงความต่อเนื่องจากแรงส่งได้ดีในแทบทุกระดับความเร็ว ระบบช่วงล่างของรถได้รับการปรับปรุงให้มีความสมดุลระหว่างความนุ่มและความมั่นคง โดยใช้แพลตฟอร์ม TNGA ที่ช่วยให้ตัวรถมีจุดศูนย์ถ่วงต่ำและมีเสถียรภาพสูงเมื่อเข้าโค้งหรือขับเร็วบนทางด่วน ช่วงล่างด้านหลังแบบ torsion beam ยังคงถูกพัฒนาให้ซับแรงบนถนนที่ขรุขระได้ดีขึ้น หน้ารถมีความนิ่งไม่โคลงง่ายเหมือนรุ่นก่อน และพวงมาลัยไฟฟ้าตอบสนองแม่นยำขึ้น ทำให้ขับในเมืองก็ง่ายและขับไกลก็มั่นใจ ไม่ส่ายหรือโยนตัวจนผู้โดยสารรู้สึกไม่สบาย ด้านระบบความปลอดภัยโตโยต้าใส่เต็มด้วย Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดรวมถึงระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ การเตือนรถในมุมอับการช่วยประคองรถให้อยู่ในเลน และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันที่สามารถลดและเร่งตามรถคันหน้าได้อย่างนุ่มนวลทำให้การเดินทางไกลหรือในสภาพการจราจรหนาแน่นมีความปลอดภัยและสบายยิ่งขึ้น อีกทั้งยังมีกล้อง 360 องศาช่วยให้การจอดหรือขยับรถในที่แคบง่ายขึ้นมาก Toyota Corolla Cross 2026 ยังคงเป็นรถที่เหมาะสำหรับผู้ใช้ทุกวัย ทุกอาชีพและทุกการใช้งานไม่ว่าจะเป็นครอบครัวคนทำงานคนที่ต้องเดินทางต่างจังหวัดบ่อย หรือแม้แต่คนที่ต้องการรถประหยัดค่าน้ำมัน และดูแลรักษาง่ายในระยะยาว มันมีทั้งรูปลักษณ์ดีนั่งสบายประหยัดอึดทน และมีมูลค่าการขายต่อที่ดีจึงเป็นเหตุผลว่าทำไม Corolla Cross ยังคงเป็นหนึ่งในรถ crossover ที่ได้รับความนิยมสูงในตลาดอย่างต่อเนื่อง